เบิ่งเด็กน้อยซุมนี้ ซุมเจ้านี่ มาเฮ็ดหยังในหนองนี่ บ่เมย
ทำมาเบิ่ง
มาลักสิดเอาปลาหัวหน้าบ่
ติดกระโป
สิดปลาข่อ
ตาย
ปลาข่อมีเกล็ด อืม ได้เบ็ดใหม่แล้วหาว
เอาเอาขึ้น
นี่แหละพี่น้องเงินห้าร้อยนะในใช้มามาโชว์พี่น้องมึงดู ในใช้เบ็ดนะ อันนี้ไปซื้อมื้อเช้า ซื้อเท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยซื่อๆบ่
เหยื่อมันนี่แปดสิบบาท
เหยื่อแปดสิบบาทไม่ใช่เหยื่อ เหยื่อปลอม
เหยื่อตาเหี่ย
เออเหยื่อ
ตากูเหี่ย
เหยื่อตาเหี่ยแปดสิบบาทพี่น้องอันนี้คันเบ็ดนะห้าร้อย
มันเป็นห้าร้อย
นั่นบอกแล้วคันเบ็ดห้าร้อยยังวะ
สวอนดอกแห่งสามร้อย
ไผเว้าก็ยังบอกอยู่เคยซื้ออยู่ห้าร้อย
คันเบ็ดเลยสามร้อย
ของอันน้อยเดี๋ยวนี้ห้าร้อย อันใหญ่แฮ่งสิแพงกว่านี้
ฮะ
อุ้ย
ตุกดังตุก
ได้จักโตล่ะ
มันมาแต่ห้องกันเลาะห้องกันนั่งจิก
ซื้อคนละคันบ่ ป๊าพูนพรชัย
มันตีไปคันหนึ่ง
กบคือถึกยาพิษ
เงินห้าร้อยมื้อคืนนี่ไปซื้อเบ็ด
กบตัวสีส้มสมคือถึกยาพิษ
ที่มื้อคืนนี่พากันเต้นดีใจว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นดีใจได้เงินห้าร้อยนั่นพอได้ไปซื้อเบ็ดเพิ่นอยากได้เบ็ดแต่เหิงแล้ว
น้องมึง
มาหอดเฮือนเอาเงินมาใช้ไปซื้อเบ็ด
เงินหาเอง
เงินเออก็เงินหมอเองหั้นแหล้ว
อืมแหม่เริ่มบ่ได้นำเลยเด้อ
มึง
เขานั่งเผามาหาชั่วโมงเขายังบ่เห็นปลาจักโต
นั่งอยู่เหนื่อย
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
กิน เขาหันก็เคยเห็นเบ็ดแบบนี้เลย
ตอบให้กู
โอ้โห
ปากกัด
เขาหันก็หัว
ใช้ของเจ้านะมาโซ่มึงดูพรชัย
เนี่ยกบเฮ้ย ขึ้นไปไป
ขึ้นปลายไฟ
โอ้ย เขาเนี่ยก็ถึกป่า
เฮียป่ะ
ขึ้นปลายไฟ
ได้ฮะ
เขาเนี่ยก็ป่าสู้เอาพี่น้องมา
ไปพ้นอย่างก่อน
กบยังกระโดดแยงแท้
เนี่ย
มันบ่มีว่างนี่นั่น
ตอนนั้นมันบ้วนบ้วยมันเรียกว่าไก่เหี้ยนี่นี่ มันมีแต่ตัวน้อยๆมันบ่คือตัวใหญ่อยู่น้องบัว
พูน
จ้า
เบ็ดผู้ละคันผู้ละคัน อันผู้ท่านผู้ชมนี่ก็สองคนมึง ผู้ให้อันกำลังใจ
นี่ตกคือหัว
เอ๊ะเขาบังคับน่ะก็มีได้แต่ว่าเขาบ่ชี้วัน
น้ำมันใส่
ใช่อันนั้น มันใส่แล้วอีกร้อย
โอ้ย
ผู้ละขั้นผู้ละขั้นเอาไปมื้อเช้านี่
ได้จักโตล่ะ
ไอ้มวยจับเอาขั้นน้อยให้อีพ่อมาคิดดู เขาจะเอาขั้นน้อย
ไผสิไปสิดแนวนั้น
เนื้ออันบ่มี เฮ็ดให้เบิ่ง
นี่
อืม
เออเซียนอีระ
นะเซียน
เอาแม่
ใด
อ้าวเบิ่งเขียนให้เบิ่งนี่
เฮ็ดให้เบิ่ง นี่เบิ่ง ระวังกอหูผู้ชมเลยเซียน
เซียนคือหัวนี่บ่จ๊ะ
<laughs> ก็หูท่านผู้ชม
กอหูท่านผู้ชมเลยเซียน ใช่ใช่ใช่
เอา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 
ก็หู
เซียนสิเฮ็ดแล้ว
ก็หูท่านผู้ชม
แหน่
เซียนลืมเซียนลืม
เซียนดึงเข้าไป
ปลดล็อก
แหน่
กำไว้ซะก่อนติ
เซียนบ่ฮู้เรื่องมันนี่
ไอ้เนี่ย
หมุนขึ้นก่อนเดี๋ยวเขา
เซียนเฮ็ดบ่เป็น
เซียนลืมปลดล็อก
เบิ่งเบิ่งหมุนก่อน
เออกำตัวนี้ไว้ก่อน
เซียนบ่ฮู้
บ่บ่
เออ
ติ
มันก็ไหลเลยกันบ่กำไว้
ไล่พยายามมันนะ
โอ้ยถ้าเบิ่งเซียนซิมอนเฮามามามา
ไปเซียน
เบิ่งท่านเซียนเฮ็ด
อืม
เขาเห็นแล้วนี่
อีลอกอะไรเซียน มันก็บัว อีลอกเซียน เซียน
เซียน
เซียนข่อย
โย่
เดี๋ยวป่ามันร่วนไอ้นี่น่ะ เออ
เซียน
เดี๋ยวเขาให้มันของ
เซียน เฮ้ยเซียน
กบต่ำกัน
ของเขาคือเขาป่าเซียน เออดึงขึ้นก่อนไหม
นี่เขาเห็นแล้วนี่พอใช่ เบิ่งเด้อค่อยๆมาแล้วมันของสับ นี่
ไอ้ใช่
ค่อยๆดึง
อืมค่อยๆดึง
ให้กินหนับมาฟุดหนับมา ไปบักคอนมอน ไปชี้เพิ่ม
ปวดจ้า คุณคุณหน่อยอยู่พุ่น
อืมมันเห็นให้อยู่
อืมค่อยๆดึงอืมเอาเลย เฮ็ดเฮ็ด
มาขนาดให้ขึ้นตัวไปหรอบ่
อ่าไปสี่โฟ
ไปมันใช่
ไปเห็นไหม
สบายดีท่านผู้ชม สบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเนาะ มึงเนี่ย นี่คือผู้สาวอินเดียนี่ ชุดเพิ่นนะ โอ้ย เซลฟี่ซะก่อนเด้อ ไปไสยะ
สบายดีพี่น้อง ไปยังร้อย
ซื้อนม ลูกค้ามาซื้อนมพี่น้อง ลมแฮงแฮงพี่น้องอยู่ข้างเรือนเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
มากินนำแม่ปุ้งนะพี่น้อง
กินอยู่ข้างเฮือนมันเย็นอยู่ในนี่
เบิ่งแหน่
ผัดกะเพราหมูบ่มีผักใส่ ผักก็ก็เกิดงอก
ผักก็กำลังเกิด เห็นบ่พี่น้องเขียวๆทางหลัง
กินเบิดสิบ่เด้คือบ่ค่อยหิวข้าวอะ
นี่กับข้าวมื้อนี้
บ่มีผัก
ผัดกะเพรา ผัดกะเพราเนื้อบ่
ชิ้นหมู
เนื้อหมู นี่กับนึ่งมัน
มื้อนี้บ่าวอ้อยไปไปไสพี่น้องไปไปก้นกบซับเพิ่นพักผ่อนอยู่บ้านจักมื้อ
เมื่อวานนี้ก็เร่งมัดข้าวขนข้าวตีข้าวแล้วขึ้นไปซื้อของลงมาก็มืดพอดีพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยขอหยุดหนึ่งวัน
อยู่บ้านเนาะพี่น้อง ถ่ายไปนำมื้อนี้แหละ
อยู่นากะ
อย่าพาเบื่อเด้อ
บ่มีไผอยู่พี่น้อง มีแต่น้องทำกับพ่อเฒ่ามีเนาะ เพราะว่าแม่น้องเมยกับเขาอีแม่น่ะไปแล้ว ไปงานบุญกฐินแล้ว
แม่ไปเต้น
ไปเต้นงานบุญกฐิน อืม พากันไปเต้นแล้วพี่น้องเอ้ย พู้นแหละยามมื้อแลงพู้นแหละจั่งสิมา
ห้ามกระเบิดบ่สิได้ไปเลาะสิทำ
มาเด้อพี่น้อง กินข้าว
แนวกินก็จักสิกินกับหยัง
ผัดกะเพราฝีมือแม่ปุ้ง
จะได้บ่มีผักเนาะ
อืม
ขัวใส่หมูเนาะ
อืม ไม่กินผัดกะเพราแต่เหิงเหรอ
มีผักกะหล่ำผักบ่อยาก
เบิ่งซีมันบ่
แซ่บ
อืม แม่นแซ่บ บ้านเราปลูกบ่ได้บ่มัน
สิปลูกอยู่จ่งไว้จองหัวมันออกงอกแล้ว ต่อข่อยปลูกเครือเลย
นี่พี่น้อง อยู่กับสองผัวเมีย
แม่ไปเต้นงานนั่นแห่กฐินกับแม่น้องเมยแล้ว
เบิ่งผักอร่อย
กำลังงาม
เพิ่นปลูกกำลังขึ้นงาม
ถ้าผักใหญ่จั่งสิบงใส่คือมาพอบ่เหงาลมขนาดเนาะ
ยามกลางคืนมาแล้วลมหนาวขนาดพี่น้องเมื่อคืนนี่แฮ่งหนาว
แซ่บมันหวาน
มันแสบแฮงเลยเนาะ
มันเห็นกระจ่อยนี่กิน เดี๋ยวแรงเช็ดแล้วกินแซ่บๆให้ดอก ต้มยำบ่ กุ้งที่จะเอาไว้นะ
บ่
บุญตลาดวันอาทิตย์พี่น้อง ว่าสิเมื่อขายมักถั่วกับอีแม่ อยู่ตลาดวันอาทิตย์มื้ออื่น
มีหลายอยู่บ่บักถั่ว
น่าสิหลายเนาะ ฮักหวานเราก็เก็บ
นั่นแหล้ว
ได้จักสิบมัดก็ได้ เมื่อแล้วก็ ขายแล้วแล้วก็ไปย่างเลาะตลาด มาเยอะ
อือก็เมื่อ
ลูกชิ้นหมูเลย ไปเข้าคอกหมูมานะ เขายามใดก็ต้องได้อาบน้ำยามนั่นพี่น้องเสื้อผ้านี่ เหม็นขี้หมู เบิ่งคือง่ายแต่บ่ง่ายเนาะ บ่มีผักเนาะเฮ้ย
อืม
มักถั่วอีแม่ไปขายเบิด ถุงยางใส่ปลาหาเบิด
<laughs> มันกล่อง
แล้วก็มันมือสังหาร อือหือ มัน แซ่บอีหลีหวานหวาน เขาเจ้าเอิ้นมันญี่ปุ่นน่ะนะ
นุ่ม
เจ้าคัดเกรดมาแล้วจั่งมา
เผากินยามแลงนี่อากาศหนาวๆนี่แซ่บ
ไว้ปิ้งบ่ ยังอยู่
มันอ่อนนุ่มดีเนาะ
ตัวคอยปลูกนะให้แม่แม่บ่เฮ็ดเป็นกินเลย งามเลยแหละ แต่เครือเป็นเน็ตเนาะ
พันนั้น
คือมันจะสวรรค์เลย จงไว้ซอหัวสิเป็นเน็ตอยู่นะ ได้หลาย หัวอยู่ดังเนาะ มันแตก
เอาหัวมันไปเหน็บมันมันสิออกลายหัวอยู่บ่ เอาบ่
ป่งเครือเด้ ป่งเครือแล้วเราก็ไปเน็บ
คันบ่ อืมเอาบ่ถานปรุงเครือเราจะไปเหน็บ
ก็ลามมันก็ได้หลายหัว อยู่บ้านทั้งวันมื้อนี้บ่ออย พักผ่อนอยู่บ้าน กับเมียจักมื้อก่อนเพิ่นว่า เพิ่นมาถ่ายคลิปหลาย ก็เมื่อยได้พี่น้องถ่ายคลิปแต่ว่า มันคืองานของเราเดะ เราบ่ถ่ายก็บ่ได้เงินแหมเราถ่ายน้อยเราก็ได้เงินน้อย เราดูถ่ายจั่งซี้ดูลงคลิป เราใช้ยอดวิวน้อย เออยอดวิวน้อยแต่เราหลายคลิป
อืม
เราอยู่เรือนเราเนาะพี่น้องเรือนบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อ ถือว่าสบายแหละเนาะ ก็หาเฮ็ดแนว อื่นที่มันเป็นมีรายได้เสริม คันเราดูน่ะมันก็ อยู่ได้ ผัวก็อดหัวอยู่คันเมียเว้า
ยังสาวอินเดีย มา
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่พุ่งนี่เนาะสบายดี
สบายดีพี่น้อง อันนี้ซอกข่อยได้ ก็คือมาลาให้ข่อยบัด
โทรศัพท์เจ้า
<laughs> พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
เสียงรถไถไผวะ